สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนขับผม FC ชัยประสิทธิ์ออโต้ YouTube Channel Facebook Fanpage พรม5D ตลาดเอซี่สายไหมครับลูกค้าเมื่อนี้สิพาสู่ผู้สู่คนครับผมมาเบิงพรม5D ในโคโรลาคอตัว GR Sport ครับลูกค้าตัว GR Sport ลูกค้าเอารถมาติดตั้งพรมเกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์ ซิลิโคน XPE 2 สั้นพร้อมกับ น้ำกันลื่นครับลูกค้า Corolla Cross GR Sport เนาะ ก็คือสิเป็นตัวท็อปพุ่นละลูกค้าเบิ่งส่งแล้ว เนาะงามบ่ครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยครับปูแนบสนิทกับตัวถังตัวนี้เด้อตัวนี้ผมไม่ได้เอาพรมเดิมของลูกค้าออกเนาะพรมเดิมของลูกค้าอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างทำไมผมถึงไม่เอาออกเพราะว่าถ้าเอาออกไปแล้วพอลูกค้าเอาไปเก็บบางท่านหายครับกลายเป็น พอจะเอามาใช้หาไม่เจอเนาะผมก็เลยไม่เอาออกครับลูกค้าพรมหนังสี LK07 นะครับลูกค้าให้ลูกค้าดูความละเอียดของขาเบาะหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับส่วนตัวเจ้า Corolla Cross คันนี้นะ ผมกราบเรียนคุณลูกค้านิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับบางท่านติดตั้งอาจจะไม่เรียบร้อยเพราะว่ามันต้องจัดหน่อยสำหรับตัวเจ้า Corolla Cross เพราะว่าขาเบาะเขาจะไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆนะครับขาเบาะเขาจะเป็นแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็ต้องถ้าอยากให้เรียบร้อยก็ต้องจัด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความสวยงาม นะครับ พรมหนังสี LK07 ครับหรือพูดง่ายๆก็คือสีกาแฟนี่คือคุณภาพหนังที่ลูกค้าจะได้รับเราดูกันใกล้ๆเราดูกัน ชัดๆนะฮะถ้าไม่ดีผมไม่กล้าให้ดูนะครับ ถ้าไม่ดีผมจะไม่กล้าให้ดูหนังใกล้ขนาดนี้เพราะว่าหนังที่ร้านเราใช้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียมพัด นะครับหนังไมโครไฟเบอร์ตัวนี้นะครับกราบเรียนคุณลูกค้ามั่นสีคือกันล่ะครับผมเขาบอกว่า เทียบเท่ากับเบาะหนังแท้ในรถยนต์มันเป็นยังไงนี่แหละครับผมลูกค้ามันเทียบเท่ากับเบาะหนังแท้ของรถยนต์หนังมันเป็นยังซี่ล่ะครับ หนานุ่ม นะครับลูกค้าที่มองหาคุณภาพดีกว่าเนาะ มองหาคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่มองหาคุณภาพที่ปากพ่อค้าหมูเนาะยังไงก็มาได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนดูขาเบาะสิลูกค้าโอ้ยงามงามงาม เบิ่งแน่พุ่นนะครับผู้ใดซื้อไปติดตั้งเองบ่ได้จังซี่คันอยู่ใกล้ๆร้านแถวสายไหมกะลองเอาเขามาปรึกษากันได้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมซอยเฮ็ดให้จังใดกะ ถ้าเป็นงานของลูกงานผมดูแลให้ฟรีผมบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะลูกค้าเนาะเบิ่งแน่พุ่นนะ งามบ่ครับผมเก็บงานมึงนะ เบิ่งเอารถครับ จริงๆพรมหนังพวกนี้นะถามว่ามันมีข้อเสียไหมมันก็มีเนาะ มันมีตรงที่ว่ามัน ทำความสะอาดง่ายเกินไป เวลามันเลอะมันดำมันเปื้อนเนี่ยเราก็แค่เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดเอาผ้าชุบน้ำเช็ดจริงๆแล้วตัวนี้ลูกค้า ตอนแรกไม่เอาไอ้ตัวใยดักฝุ่น แต่พอมาถึงที่ร้านครับลูกค้าพอมาถึงที่ร้านคือสั่งจองกันเนี่ยสั่งจองกันแบบทาง ไลน์เนาะแกก็ยังไม่ค่อยเห็นยังไม่ได้เห็นรูปยังไม่ได้เห็นชิ้นงานที่ตัวจริงนะครับผมก็เสนอราคาไปแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่จำเป็นแต่พอมาติดตั้งพอมาเห็นงานจริงแล้ว สั่งตัวใยดักฝุ่นเพิ่มเติมเพื่อง่ายต่อการ ทำความสะอาดครับพี่น้องอีหลี นะคันเฮาใส่ตาจังซี่คนใดที่ใส่จังซี่อยู่สิฮู้ครับผมว่าเวลามันเลอะดำเปื้อนเนี่ยมันก็เหนื่อยทำความสะอาดยากขึ้นเหนื่อยขึ้น เนาะเวลามันเลอะดำเปื้อนแต่พอมีใยดักฝุ่นปุ๊บเวลาทำความสะอาดมันก็จะแสนง่ายแค่แกะใยออกมาแล้วก็ ออกมาเคาะเอาออกมาล้างเอาออกมา แปรงเอามาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดรถครับว่าแต่มันสะอาด มันทนอีหลีใยดักฝุ่นผมเนาะลูกค้าผู้ใดอยากได้จังซี่เน้นคุณภาพที่ชิ้นงานบ่แม่นปากพ่อค้าโม้ มาหาผมครับ หนุ่มหนามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมบริการสู่ผู้สู่คนครับงานทุกขั้นรถสู่ขั้นผมติดตั้งเองครับพี่น้อง เนาะผมติดตั้งเองหมดครับผมเฮ็ดอยู่กับพี่ไส้สองคนครับผมฉะนั้นงานทุกขั้นต้องออกมาเนียบออกมาเรียบร้อยลูกค้าบ่เรียบร้อยบ่แม่นผม เนาะคันบ่เรียบร้อยปูแล้วบ่งามบ่แม่นผมครับปูแล้วต้องงามนั่นแหละคือหนุ่มหนามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ติดตั้งอีหลีครับผม ครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook Fanpage ช่องชัยประอ๋อ Facebook บ่ Facebook พรม5D ตลาดเอซี่สายไหมเนาะคันเป็นYouTube Channel กะช่องชัยประสิทธิ์ครับผม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมในเด้อครับเด้อ ซอยๆกันครับพี่น้อง คนบ้านเฮาซอยๆกัน อ่ะขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนขอบคุณ FC ที่มาใช้บริการ นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ แล้วพี่